ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมอาก็ขออนุญาตมาเปิดไพ่ ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปก่อนนะคะ ค่ะ พลังงานเจ้าของคลิปที่มาชมคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขออนุญาตสอบถามไพ่3ใบค่ะพลังงานเจ้าของคลิปเป็นยังไงบ้างคะพลังงานของเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่มีความกังวล มีความสงสัย และเหมือนว่ามีความคิดขัดแย้งอยู่ในใจตัวเอง หมายถึงว่าบางครั้งเกิดความสับสน เกิดความสงสัย และเกิดความไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ก็จะบอกเขาว่า ทุกคำถามทุกความสงสัย คุณผู้ชมจะได้รับคำตอบจากไพ่สำรับนี้ ไพ่ก็บอกค่ะว่าพลังงานการปกป้องจะอยู่ในไพ่สำรับนี้ หากคุณกล้าที่จะเปิดใจ ลองเปิดใจ ลองรับฟัง หรือลองตั้งคำถามภายในใจ และมีพลังงานที่ดึงดูดให้มาชมคลิปไพ่สำรับนี้เมื่อไหร่ ก็ลองอธิษฐานจิตแล้วเชื่อมโยงกับไพ่ฟาโรห์ฉบับนี้ดูนะคะ เพราะว่าไพ่ก็อยากจะบอกค่ะว่าท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงพลังงานและมีการยกระดับ up level ในจิตใจให้สูงขึ้นได้อีกโดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอ ขอเพียงเปิดใจค่ะ พลังงานก็จะบอกประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เมย์ขออนุญาตถามว่า อุปสรรคที่เจ้าของคลิปกำลังเจออยู่ตอนนี้ ท่านจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ ปัญหาอุปสรรคที่เจอตอนนี้ค่ะ ในระยะเวลาภายใน3เดือน เมอาขอเอาระยะเวลาภายใน3เดือนนะคะ อุปสรรคที่เจ้าของคลิปมาชมคลิปในวันนี้ค่ะ จะได้รับการแก้ไขภายในระยะเวลา3เดือนหรือไม่ขอดึง3ใบค่ะ ในระยะเวลา 3 เดือน ไพ่ก็บอกนะคะว่า ตอนนี้ สติปัญญาของ เจ้าของคลิป มีเต็มที่แล้วค่ะ มีทุกอย่าง แต่ จะต้อง คอยจัดการกับความคิด แล้วก็สภาพแวดล้อมที่อาจจะมีสิ่งมายั่วยุ สิ่งมายั่วยวนทำให้เรามีบ้างที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือเราเผลอที่ไปลดศักยภาพตัวเอง ด้อยค่าในตัวเอง ซึ่งพลังงานไพ่ก็บอกค่ะว่า ถ้าคุณ เดินตามสัญชาตญาณและมี สติในการจัดการทุกอย่าง ปัญหาที่เจอก็จะได้รับการแก้ไข เพราะว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ มีพลังงานของนักสู้ มีสติปัญญาพร้อมลุย เหลือเพียงแค่ ลองลด ความสงสัยที่ไป กังวลสิ่งรอบข้าง แล้วกลับมาโฟกัสตัวเอง เพราะว่า ท่าน มีดีมีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้ว ดึงตรงนี้ในตัวออกมาใช้ค่ะ ในระยะเวลา 3 เดือน เมอามองว่าเป็นเวลาที่เพียงพอแน่นอนที่จะสามารถ จัดการปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่ เจ้าของคลิปพบเจอ คลี่คลายได้ภายในเวลานี้ค่ะ ไพ่ก็จะบอกกับเราประมาณนี้ ขอเพียงแค่ อย่าไปโฟกัส สิ่งรอบตัวเยอะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ท่านจะรู้คำตอบ ด้วยสัญชาตญาณด้วยเซนส์ภายใน สำหรับวันนี้เมอาก็ขอ จบการเปิดไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากพี่ๆเพื่อนคนไหนสนใจอยากจะ ดูดวงส่วนตัวแบบที่ให้เมอาเปิดไพ่ให้ แล้วก็ชอบในสไตล์การอ่านไพ่ของเมอา ก็สามารถคอมเมนต์ ที่ ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเมอาจะส่งคอนแทคเพื่อเป็นการเชื่อมโยง ท่านผู้ชมแล้วก็ไพ่และเมอาเองได้เป็นตัวกลางในการสื่อสารพลังงานจักรวาล พลังงานไพ่ และไขคำตอบให้กับพี่ๆเพื่อนๆในสไตล์ของเมอานะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ